สคริปต์ Roblox map Blue Lock Rivals นะครับ มีทั้งปรับ hitbox แล้วก็ auto sprint นะครับ แล้วก็ auto farm ไก่ตันอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ ก็ไปดูรีวิวได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้มาอยู่กับ PT Cola นะครับ ก็วันนี้ครับจะมารีวิวโปรแมพบลูล็อคเป็นโปรของ Fearise Hub นะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวนี่ครับ มีประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวจะมารีวิวฟังก์ชันแรกก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ก็ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็จะเป็นวิ่งไวนะครับ ก็ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดทั้งสองเลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าปรับเร็วเกินนะครับ มันจะบั๊กนะครับ ปรับนิดหน่อยก็พอ เนี่ยเห็นไหมนี่ครับ อ่า ส่วนต่อไปนะครับ ก็เป็น hitbox นะครับผม ก็แนะนำให้ปรับยี่สิบห้าก็พอ เอ้ย ทุยสิบห้าก็พอนะครับ มันจะได้โดนง่ายๆนะครับ ถ้าปรับเยอะเกินมันจะไม่ค่อยติดนะครับ นี่ดู ถ้าผมลองปรับสามสิบดูนะครับ อ่า ดูนะครับ นี่ครับเป็นไง เห็นไหม มันบั๊กครับ ต้องปรับประมาณ อ่า ลองยี่สิบห้าดูก่อนนะครับ อ่า เอ้ย ยี่สิบห้าได้ ยี่สิบห้าได้ทุกคน อ่า ก็ประมาณยี่สิบห้านะครับ <coughs> อันนี้ก็ตั้งปุ่มได้นะครับ ก็ผมเลือกเป็นตัว H นะครับ ก็เวลาเอาเล่นเนียนๆสมมติแบบเรายิงปุ๊บปุ๊บอาจจะปิด เดี๋ยวคนแบบร้องโปรอย่างนี้นะครับ ก็พอจะเปิดปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น วี พี อ่า ลองมาดูที่ซ้ายบนนะครับ อ่า ดูผมพิมพ์นะครับ มันไม่มีใช่ไหม มันเป็นชื่อปกติ ถ้าผมเปิดปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นเห็นปะ วี พี ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เอ เอฟ เค นะครับ ก็สมมติถ้าเราเปิดฟาร์มไว้ <coughs> แล้ว มันเกิน สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ มันจะหลุดใช่ไหมครับ ก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ อ่า แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเป็น Infinity Stamina นะครับ Infinite Stamina ก็เปิดนะครับเนาะ อ่า เปิดแล้วนี่เห็นไหม มันก็จะไม่มี Stamina นะครับ ไปนะครับ ก็จะเป็น มันเป็น อ่า เดี๋ยวผมขอตั้งไว้ปุ่ม F นะ อ่า ปุ่ม F อ่า ก็คือ อ่า มันความแรงมันเท่าเทียบกับเราง้างเนี้ย อ่า คือแต่พอเนี้ยปุ๊บ เราก็ปรับไป แนะนำให้ปรับไปร้อยสิบไปเลยนะครับ มันคือความแรง คือมันไม่ต้องมีแอนิเมชันเลย มันกดปุ๊บมันยิงปั๊บเลยนะครับทุกคน อ่า ดูนะครับ นี่เห็นไหม โอเคครับ ต่อไปเรามาตรงนี้เลยนะครับ ไกตัน อ่า ก็จะเป็น auto farm นะครับ อ่า ดู เปิดปุ๊บ เห็นไหม แล้วเราก็เปิด black screen ได้นะครับ black screen เนี่ย มันจะบอกเลยว่าชื่ออะไร เงินเท่าไหร่ เลเวลเท่าไหร่แล้ว อ่า ขอปิดก่อนนะครับ ส่วน Auto จี เค เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ จะขึ้นคลิปให้นะครับ อ่า เพราะว่าผมอยู่เซิร์ฟ V นะครับ ไม่ได้เอาไปเล่นเซิร์ฟ รวมนะครับ ผม อ่า ต่อไปนะครับ เป็นตัวเข้า เอ่อ ทีมเองนะครับ เพราะว่าการแบบเวลาแบบพอเราออกเกมปุ๊บมีคนแย่งเงี้ยก็ อันนี้คือเราเลือก Home ซี เอฟ นะครับ นี่กด Auto เอา ไหนกด Auto ปุ๊บ นี่เห็นไหมมันจะเข้ามาเองเลยนะครับ ส่วนอันนี้ คืออะไร อ๋อ เราก็แค่แบบกดยิงปึ้ง มันจะบดมันบอลมันจะอยู่ตรงนั้นให้เองนะ อยู่แค่เฉพาะเรากดยิงนะครับ มันจะไม่ให้ มันจะไม่ไปให้เองนะครับ ส่วน Home Setting คือผม ก็ไม่เคยใช้นะครับ มันคือแบบยังไงอะ เปลี่ยนเซิร์ฟให้อัตโนมัติเนี่ย อ่า ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ โอ พี กันนะครับ Geyser Impact โอ้ผมก็ชอบเลยอะดูดิ ดูนะ ปึ้ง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  เฮ้ย เฮียรับได้เฉย เดี๋ยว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 อ่าดูดูดูปึ้ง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 นี่ไง เป็นไงทุกคน อันนี้ก็ปรับปุ่มได้เหมือนกันนะครับ ส่วน Curve Shot Pro Max ปัง นี่ครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งปุ่มได้เหมือนกันนะครับผม อ่า ต่อไป spin นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้นะครับ ด่านนี้มันไม่ ไม่มีตังค์นะครับ อ่า ก็จะล็อก อ่า เดี๋ยวผมมารีวิว ไออธิบายก่อน คือมันล็อกได้หลายสไตล์นะครับ คือเวลาเรากดสุ่ม spin ปุ๊บ มันจะสุ่มรัวๆเลย แต่เราต้องมี spin หรือตังก่อนนะครับ คือแบบมันจะล็อกแบบ สมมติเราได้อะไรบางตัวเงี้ย มันก็จะหยุดให้ทันทีเลย โปรก็เหมือนกันนะครับ อ่า ต่อมาเรามาดูที่ rate กันนะครับ Auto Goal Spam คือ นี่ครับ บอลจะอยู่ตรงนู้นเลย อ่า จะอยู่รัวๆเลย เดี๋ยวผมรอให้มันได้สักสองก่อนนะครับ รอให้ได้สักสองสกอร์ก่อน ค่อยปิดนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วน Auto Slide คือแบบ ยังไงอะ เราเปิดปุ๊บเราวิ่งไปชนคนเงี้ย มันก็จะขโมยบอลให้เองนะ แต่มันจะไม่มีแอนิเมชันให้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วน Auto Teleport to Ball ก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งแอดมินให้นะครับ ว่าให้เพิ่มปุ่มมาครับ อันนี้มัน teleport เลยอะ โอเค ส่วน ก็ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้เองนะครับ สามนี้มันคือแบบ teleport หาทุกคน แล้วก็ ทำให้ทุกคนนิ่ง แล้วก็อันนี้ก็ทำให้ทุกคนไม่หยุดนิ่งนะครับอันเนี้ย ส่วน setting ก็ลองไปหาลองเอาไปใช้เองดูนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะทุกคน ก็สคริปต์ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันนะครับ ก็ ใครที่สนใจซื้อก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord กับลิงก์เว็บของร้านไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็ มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ